สวัสดีครับ รายงาน ดี บี เอ็ม ประจำสัปดาห์นะครับสำหรับรายละเอียดที่ทำนะครับ เริ่มต้นกับสัปดาห์มาก็คือกลับมาจากทัวร์ที่ไปกับพี่ก๊อฟมาเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ก็เริ่มต้นงานที่ทำประจำสัปดาห์เลยเนี่ยก็คือเรื่องของเอกสารส่งออกให้กับลาว อันนี้ตามเพิ่มเติมมาอีกแล้วนะฮะก็คือส่งให้กับทางคุณก๊อฟที่อยู่ที่ลาวนะครับ แล้วก็เรื่องของเบลสินค้าส่งออกเพิ่มเติมนะฮะจากทางลาว แต่ตอนนี้ครับยังไม่ได้สั่งสินค้าวีว่าผลิตเข้ามาใหม่นะครับ ติดปัญหาก็คือเรื่องของโรงงานการผลิตแม็กรอให้พี่ก๊อฟ confirm ทีเดียวว่าถ้าเกิดผลิตที่โควิดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะได้สั่งทำสติกเกอร์ตัวใหม่แปะทับอินโนวาไปเลย แล้วเอากล่องตัวนี้โอนย้ายให้กับโควิดจะได้เบลสินค้าเข้ามาในล็อต สต็อกทีเดียวนะครับ ตอนนี้เหลือรอ confirm อย่างเดียว ต่อมาครับเรื่องของสรุปค่าใช้จ่ายให้กับทางบัญชีเรื่องของทัวร์ อันนี้ทำเรียบร้อยแล้วครับเบิกกับคุณบุ้ยเรียบร้อยครับ แยกเป็นสองส่วนเรียบร้อยนะฮะ ต่อมาครับประสานงานเรื่องของข้อมูลเอกสารเพิ่มเติมให้กับทางพม่าตัวนี้เนี่ยส่งเรื่องของข้อมูลที่อยู่ในโปรเจกต์ทัวร์รอบที่แล้ว อันนี้มีเมคขึ้นมาบ้างเล็กน้อย แล้วก็มีเรื่องของข้อมูลเก่าๆที่ทางคุณมินทำไว้นะครับ อันนี้เพิ่มเติมส่งให้ทางพม่านะครับ ต่อมาครับเรื่องของ เอ่อเตรียมเอกสารส่งออกเพิ่มเติมให้เราอ่าอันนี้แจ้งแล้วนะครับ ต่อมาเรื่องของหน้ากล่องโอโหปูนิ่มนะครับ ตอนนี้เนี่ยจากที่คุณจอยแจ้งมานะครับมาคุยกับทางคุณโจ้นะครับ ของยังเหลือนะฮะไม่ได้ของหมดนะครับ แต่เหมือนว่าของ แม็กไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทางทีมออนไลน์เขาคงจะเกิดปัญหาขึ้นเล็กน้อยนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะรีบตามให้อีกทีนึงครับ แล้วเดี๋ยวจะแจ้งอัปเดตครับ ต่อมาเรื่องของงานสัมมนาที่จะเกิดขึ้นนะครับ อันนี้ก็ช่วยกับทางพี่หนิงพี่ต้อมแล้วก็บิ๊กนะฮะช่วยสรุปเรื่องของรายละเอียดหัวข้องานสัมมนานะครับ ที่คิดให้คร่าวๆเนี่ยที่แม็กเห็นว่ามันควรจะเป็น เอ อี ซี เนี่ยเพราะตอนนี้ผลกระทบ เอ อี ซี กับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เนี่ย มันค่อนข้างจะมีแนวโน้ม ไปในทิศทางเดียวกันครับ ต่อมาฮะเรื่องของคอนเทนต์ที่จะใช้ในงานสื่อสัมมนานะครับ อันนี้ก็ให้กุ้งช่วยออกแบบให้ทั้งเป็นตัว gift voucher ที่เราจะแจกไปในงานครับ เรื่องของ ตัวโปสเตอร์ที่เราจะใช้ในการ พี อาร์ นะอันนี้คิดคอนเทนต์แล้วก็ material ทั้งหมดนะครับ ให้กับกุ้งครับ <coughs> ต่อมาฮะ อันนี้เรื่องของเวียดนาม เวียดนามเนี่ยเป็น dealer ที่แม็ก ได้มาจากการแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับ ของเพื่อนๆ แต่ยังไม่แน่ใจว่าส่งออกเวียดนามเนี่ยจะเป็น bulk ล็อตใหญ่หรือว่า bulk ล็อตเล็ก แต่สืบมาอีกทีหนึ่งก็คือตัวนี้เวียดนามเนี่ยทางโคลี่เคยได้ใช้เหมือนกัน แม็กก็เลยเรียกเขาเข้ามาคุยเดี๋ยวแม็กจะสกรีนให้ก่อนว่ามันใช่หรือเปล่า ถ้าเกิดมันใช่เรียบร้อยเนี่ยเดี๋ยวจะนัดแนะให้พี่กอฟได้พบนะครับอีกทีหนึ่งเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังอีกทีหนึ่งอันนี้ต่อมาฮะเรื่องของ Export จีนนะครับมอบหมายงานให้น้องนก ซึ่ง detail ที่ให้น้องนกทำเนี่ยก็คือจากที่เราวางแผนกันนะครับ ก็คือเรื่องของตัว Export ที่ list ไว้เนี่ย Export ก็คือ มันมีหลายส่วนฮะ ก็คืออย่างแรกเนี่ยแม็กดูความต้องการก่อน อันแรกอันดับแรกเนี่ยก็คือดูความต้องการของคนจีนจากที่คุยนะฮะทั้งทั้งคนจีนแล้วว่าคนไทยที่ขายในจีนเนี่ยก็คือเขาสนใจก็คือเรื่องของตัวที่เป็นคอลลาเจนจ๋ามากที่ให้ผลลัพธ์ใกล้เคียงคอลลาเจนก็คือ เรื่องของผิวขาวใสอมชมพู เนื่องจากตนเองมีแบบ ทางคนจีนมีผิวขาวเหลืองนะก็เลยอยากได้ผิวขาวใสอมชมพู แล้วก็เรื่องของ อะไรก็ได้ที่ทำให้หน้าอกใหญ่ขึ้นครับ แล้วก็เรื่องของสินค้าที่ทำให้ผิวเนี่ยนุ่มชุ่มชื่นครับ อันนี้เนี่ยครับก็คือทางคนจีนจะสนใจมากครับ แต่เกิดปัญหาขึ้นมานิดนึงครับพี่ก๊อฟก็คือปัญหาเรื่องของคนไทย ที่ทำอาหารเสริมปลอมเกี่ยวกับเรื่องของยาลดน้ำหนักนะขายในเว็บเถาเป่า ซึ่งมันมีผลกระทบต่อคนไทยแล้วก็เรื่องของวงการอาหารเสริมของไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยกระแสแล้วก็ทิศทางเนี่ยฮะมันก็คือทำให้คนจีนเนี่ยนิยมทำพวกเรื่องของเอ่อนิยมใช้เรื่องของทามากกว่ากิน ทีนี้ฮะตอนนี้ก็กำลังไล่ค้นคว้าคว้าดาวหา dealer อยู่นะครับ เดี๋ยวยังไงจะอัปเดตให้ฟังนะฮะอาทิตย์หน้าจะเริ่มไล่โทรออกแล้วครับ ตอนนี้มีนัดเข้ามาชื่อคุณปุ้ยเป็น dealer ส่งออกให้กับเรื่องของ Snow White กับ เอ่อเรื่องของ Snow White กับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของไทยบางตัวที่ส่งออกไปทางที่ จีน เดี๋ยวแม็กจะนัดเข้ามาคุยก่อนสกรีนให้พี่ก๊อฟก่อนรอบหนึ่งนะฮะว่าโอเคไหมเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวนัดแนะให้พี่ก๊อฟคุยทีนึงครับ ถ้าเกิดได้เรื่องอะไรหรือว่าอัปเดตยังไงเดี๋ยวอัปเดตแจ้งเป็น report สรุปไปในอาทิตย์หน้านะครับ ขอบคุณครับสำหรับงานที่ทำคร่าวๆประจำสัปดาห์จะมีประมาณเท่านี้ครับ